สวัสดีครับนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะ test ตัวหนังสติ๊กมือนะครับ แล้วก็เป็นตัวยางที่แข็งด้วยนะคุณพี่ 1.2 มิลนะฮะแล้วก็มีตัว ช่วงชัก70แล้วก็มีตัว top สุดก็คือจะเป็นตัว 80 นะครับ ตัวนี้ใช้ยางใหญ่นะพี่ ไปดูกัน เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะพี่ไปดูกัน เดี๋ยวผมจะ test ลูก 8 มิลแล้วก็มี 10 มิล 12 มิลนะฮะนี่เลยมีเป้านะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะแบบว่า test ให้ดูหน่อยนะไอตัวแตงโมมันจะทะลุไหมนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะประมาณนี้เลยแล้วกัน จะโดน โอเคปุ๊บ <laughs> จะโดนโทรศัพท์หรือเปล่าพี่นะฮะ เอาตัวหนังสติ๊กก่อนนะฮะตัวนี้เป็นตัวผมเลือกยางที่เป็นรุ่นที่เป็นมาตรฐานด้วยนะครับใช้ 1.2 มิลนะครับ ตึงมากพี่นะฮะ แล้วก็ใช้ยิงมันปกติเลยฮะ เอาลูก 8 มิลนะครับพี่ ประมาณนี้ นะครับ ขอขยับอันนี้นิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะโดนโทรศัพท์ไม่ใช่เลยนะฮะ โอเค ไปดูกันเลยพี่ว่ามันจะ แรงขนาดไหนนะฮะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะพี่ โอเคประมาณนี้แล้วกัน จะซอดไหมนะครับ เอาเต็มที่เลยนะ โอ้โหทะลุพี่ทะลุนะครับ นะฮะสอง นะครับ เอาสามนัดเลยแล้วกันนะฮะ หนังสติ๊กมือก็ยังทะลุพี่ นะครับเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับ ปรากฏว่าทะลุทั้งสามนัดเลยนะครับ ไม่ได้ต้องเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับพี่ มันซอดมันซอด <laughs> มันซอดคืออะไรนะฮะภาษาอีสานนะครับ เดี๋ยว ที่แรกก็นึกว่าจะไม่ทะลุนะพี่ก็เลย เอาแค่ลูกเดียวก็พอนะฮะไปเพิ่มเติมเลยแล้วกันนะครับ เอาลูกนี้ตั้งตรงนี้นะฮะเสร็จแล้วก็ อีกลูกนึงขยับนิดนึงนะครับ อยากทราบจังเลยนะมันจะแรงสักขนาดไหนนะฮะ โอเคนะครับ ตั้งให้มันติดกันก่อนนะครับ ทะลุทะลุทะลุ โอเคนะ <laughs> เดี๋ยวผมขอเนี่ย เอามาอีก ลูก8มิลมันก็จะคมหน่อยนะพี่ก็คือถ้าเกิดเราไปหาล่างจริงอะไรต่างๆก็มันอาจจะทะลุง่ายนะครับแล้วก็อาจจะเอาไม่ค่อยอยู่อะไรประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าไปตายดาบหน้านะครับโอเค ประมาณนี้นะฮะ จะทะลุป่ะพี่ลองไปดูนะครับ หนึ่งนัด นะครับ2นะครับ ขยับต่ำนิดนึงนะครับ3ทะลุทั้งหมดไหมพี่ ไปดูลูกด้านนี้ก่อนด้านนี้ไม่ทะลุนะครับ มีเข้า มาดูลูกด้านนี้นะครับนี่ผมใส่เต็มที่เลยนะพี่ มีตรงนี้1ลูก2ลูก3ลูกนะครับแล้วก็ด้านหลังก็คือไม่ทะลุนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแกะดูอีกทีหนึ่งโอเคถ้าไม่ทะลุนะฮะ ขอทดสอบ ตัวปืนเลยแล้วกันนะครับอันนี้ตัวหนังสติ๊กนะครับเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ไป ขอเช็คตัว ยางขนาด5มิลนะฮะ10แรงดึงเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคใช้ลูก8มิลเหมือนกันนะครับ ลูกค้าถามว่ายิงให้ดูหน่อยมันทะลุไหมลูกแตงโมขอบพระคุณครับที่ถามนะกับคำถามนะผมก็ นั่งอ่านปุ๊บ เราทำไมเราไม่เทสดูบ้าง <laughs> เราจะได้รู้นะครับผมไม่ได้ยิงความแม่นนะผมยิงระยะสักประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับเอาให้รู้ว่ามันทะลุไหมนะครับผมขออนุญาตนั่งประมาณนี้คือว่าติดโทรศัพท์เถอะ <laughs> นะ โอเค นะครับ1นัดนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ นะ 2นัดนะครับแต่ว่าเห็นลูกกระสุนอยู่ด้านนอกนะครับ เห็นลูกกระสุนอยู่ด้านนอก ก็เลยคิดว่าน่าจะซอด <laughs> ซอดแปลว่าทะลุนะฮะพี่บางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับเอาต่ำๆในลูกนี้ นะครับ โอเคนะฮะ มีตัวแรงอันนี้อีกพี่อันนี้เป็นตัว10แรงดึงนะครับ ลูกปืนเข้าตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไปดูด้านนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มีลูกเข้าตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้2นัดตรงนี้1นัดนะครับเป็นยังไงบ้าง มีทะลุทั้งหมดเลยพี่ทะลุมาด้านหลังนะครับ ทะลุปุ๊บแล้วผมจะทำยังไงดี2เอาไม่อยู่กันพี่ สงสัยต้อง วางอันนี้ใหม่ <laughs> ขอเป็น3เลยด้วยกันเพราะมีตัวแรงอันนี้นะครับ มา3กับ3นะครับ ผมจะเอาลูกตัวที่ยังไม่ได้ยิงนะเอาไว้ด้านหลังนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันยังไม่โดนยิงนะฮะว่ามันจะ ไปโดนทะลุด้านหลังไหมนะฮะผมจะว่ายังไงได้3นะฮะ จิตตีลังกาบนนี้ โอเค โอ้วางได้ไหมนอนพี่ วางไม่ได้นะครับ เบียดไม่ได้3 <laughs> จะเอาโต๊ะตัวไหนดีนะครับ หรือว่าเราวางเอียงได้ไหม ช้าแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ที่ใหญ่ช้าเพราะว่าอยากให้รู้นะว่ามัน แรงจริงไหมนะครับ หาอุปกรณ์เพิ่มเติมกัน นี่ เอาตัวนี้ออกนะครับ วางหมิ่นๆด้านนี้นะครับ หนึ่ง 2นะครับ ถ้าได้จะขอบคุณมากเลยเนี่ยนะฮะ ตัวนี้นะฮะโอเค บอกผู้เดียวนี่แหละครับ เป็น3ลูกนะครับ โอ้โหอย่างนี้เลยนะพี่6วิขอบพระคุณกับที่ติดตามนะครับแล้วก็ ลูกสุดท้ายถ้าไปถึงนะครับ เช็คตัวนี้ก่อน ตัว8มิล ใช้ ช่วงชัก70เป็นยางขนาด10เส้น10แรงดึงนะครับช่วงชัก70เซนน้ำหนักก็ 1.9 กิโลกรัมนะครับใช้เท้าเหยียบครับ แรงไหมก็ไม่รู้อะไปดู โอเค1นัดนะครับ ไม่มั่นใจว่ามัน ทะลุไหมนะครับพี่แต่ว่าผมได้ยินเสียงมัน เหมือนจะไปด้านหลัง นะครับ ลูกปืนอยู่ด้านนอกนะฮะพูดแรงจริงพี่ ไปดูกันครับ มานี่ไหมนะฮะ ทำไมลูกปืนมันอยู่ข้างนอกนะครับไม่เห็น เดี๋ยวเอาชัดๆก่อนนะครับ มันโดนไปด้านข้างนะครับ เอาชัดๆอีกสัก2นัดนะครับ พอดีผมจะยิงหลบไอ้ตัวรูเดิมนะฮะ เจอไหมเจอไหม นะครับ1นัด2นัด ส่วนเรื่องราคานะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะพี่ถ้าเกิดไม่อยากจะดูตรงนี้คุณพี่กดรีไปเลยนะ ครับไป ซอดหรือเปล่านะครับ มีลูกหล่นอยู่ที่ตัว2นะครับแล้วก็ตัวที่3นี้ไม่เข้านะครับ มีลูกหล่นออกจากตรงนี้เลยนะคุณพี่ นะ เนี่ย มีลูก <laughs> เปิดลูกที่2ออกตัวนี้นะพี่ไอตัวนี้นะแต่ว่าไม่เข้าตัวที่3นะครับ ไปดูกันนะฮะตัวที่3ตัวนี้ยังไม่มีร่องรอยที่จะโดนเข้าเนื้อนะครับ อยากแรงมากกว่านี้ก็ หมุนลายใหม่กัน อะไรเนาะลายหมุนด้านใหม่กันนะครับ โอเค เฟิร์บ ไปดู ตัวแรงสุดเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ช่วงชัก70ขอเปลี่ยนเป็นตัว80หน่อยนะฮะ สองตัวนี้ต่างกันเรื่องช่วงชักก็คือจาก70เซนนะครับจากตัวนี้จะเป็น80จากวัดจากหัวไกลมาเป็นที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ยาง เมื่อกี้เป็น5มิลตัวนี้จะเป็น6มิลนะครับแต่ว่าจะเป็น8เส้นจะเป็นผ้ารองตัวหนานะครับผ้ารองตัวหนากว่าแข็งแรงกว่านะครับ แตกต่างก็คือเวลายิงลูกแก้วนะครับ16มิลก็คือยิงได้นะครับตัวนี้จะยิงไม่ได้มันห่อไม่ไหวนะครับมันยัดเข้าไม่ได้ไป เหยียบเลยนะสูงมาหน่อยนะครับ ถ้าเราตัวเตี้ยเราก็เหยียบเอียงเอานะพี่ ตึงมากพี่นะฮะ โอ้โห เหยียบละนะฮะเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ กลัวจะโดนโทรศัพท์ไม่ใช่แล้วเหรอนะฮะ โอ้โห นัดนี้นะครับ มีน้ำเยิ้มออก <laughs> แสดงว่าโดนใหม่ๆนะครับหนึ่งละ สองนะครับเหยียบลงไปเลยนะครับ ไม่รู้ละไปดูกัน นะครับ สองนัดเป็นยังไงบ้างนะครับ จะซอดหรือเปล่า นะเอาแตงโมมาดูนะครับ อยู่ลูกที่สองเหมือนกันครับคุณพี่นะฮะไหลลงอีกแล้วนะครับ รู้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องระยะหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจเหมือนกัน ทำไมมันไม่ทะลุไปที่สาม แต่ว่าเหยียบตึงมากพี่นะฮะ รู้ว่าเราต้องลองลูกใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวผมลองตัว ลูกขนาด10มิลนะครับ10มิลกับลูกแก้วเนี่ยมันจะเป็นไงบ้างนะครับ ตัวนี้ช่วงชัก80อาจจะเป็นเรื่องระยะนะฮะระยะเรื่องความไกลด้วยนะอันนี้ผมยิงน่าจะประมาณ2เมตร ปลายปืนก็ประมาณไม่ถึง2เมตรนะเมตร ไป เอาลูก10มิลครับ นะครับ หนึ่งนัด ไปดู ซอดไหม <laughs> โอ้มีลูกติดอยู่เลยครับพี่ นะฮะ ไปดูใกล้ๆนะครับ ถ้าลูกมาตัวที่สองนะครับแล้วก็ตัวที่สามก็จะเป็นลูกติดอยู่นะครับเข้าไปนิดหน่อยนะครับตัวลูกแสดงว่าแรงอัดตัวมันจะแรงกว่านะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะ ไปลองไอ้ตัว70ดู เอาลูกตรงนี้ออกกัน เอาลูกเดียวกันนี่แหละ ผมอยากรู้ว่าไอ้ตัว70กับ80นะครับมันจะต่างกันเยอะไหมนะฮะ แต่การเหยียบนี่รู้เลยว่าตัว80ตึงมากพี่นะครับ แต่อาจจะเป็นเรื่องระยะส่งด้วยนะเราส่งใกล้เกิน เหยียบนะฮะผมจะยิงเข้ารูใหม่นิดๆนะครับ ดังคือแต่ว่า ไปดู70เข้ารูเดิมหรือเปล่านะฮะ มาไม่ถึงนะครับเพราะมันเป็นลูกใหญ่นะครับ แต่ว่าโดนน่าจะเข้าตรงนี้นะครับลูกใหญ่ ไม่มานะครับพี่ ลูก10มิล จะแพ้ตัวไอตัว ช่วงชัก80แรงกว่าปะ ไปดูกันอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะ เอากล้องออกกันโอ้ยมือสั่น ไอตัวนี้หนังสติ๊กมือแล้วก็ ตัวนี้นะครับมีน้ำหยดด้วยนะครับ ตัว80ก็จะแรงกว่านะครับแรงอัดได้ดีกว่านะครับไปดูกัน ผมจะปิดกล้องไอ้ตัวนี้ได้ยังไง <laughs> นะครับพี่12 นาทีลูกตัวนี้นะครับ เอาไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับพี่นะฮะ ตัว ผมจะโปรวันนี้นะครับพี่วันนี้ผมถ่ายทำวันที่12นะครับเนี่ยตัวที่เห็นเนี่ยจะเป็นประดู่แบบนี้เลย เนี่ยดูเป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะครับ เป็นไม้ประดู่แล้วก็มี ไม้ตะโกบ้างมีผสมอยู่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นประดู่ ด้านนี้นะฮะ อันนี้ตัวไกล ตัวง่ามจะต้องถอดออกมาทำ safe กันลั่นนะครับอย่างเงี้ยต้องถอดออกนะครับถ้าเกิดเราไม่ถอดทำ safe กันลั่นเนี่ยเดี๋ยวมันเผื่อมันจะลั่นได้นะอันนี้เป็นตัวพวกไกปืนและอุปกรณ์นะครับต่างๆไปดูด้านในดีกว่านะ ว่าอยากอายวะมัน ปิดกล้องกันหลังนี่ก็ไม่ได้นะเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่มันจะมีเปิดสามารถเปิดได้แบบ สองฝั่งขอบพระคุณกับลูกค้าที่ดูนะครับพี่นะครับแล้วก็ ผมมีตัวโปรนะฮะตัว A แบบนี้ มีตัว A ทรง A เนี่ยจะเป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับตัว A ช่วงชัก70เซนนะครับแล้วก็มีตัว B ทรงเนี้ยช่วงชัก70เหมือนกันแต่ว่ามันจะแตกต่างแค่รูปทรงแล้วก็มีตัว B ตัว C นะฮะ A B C ตรงนี้รูปร่างก็จะคล้ายๆกันแต่เป็นช่างคนเดียวกันนะครับ แล้วก็มาตัว C จะเป็นไม้สัก แล้วก็มาตัว D กับตัว E นะฮะอันนี้ช่วงชัก80ครับพี่ส่วนผมโปรนะครับพี่ผมโปรลดราคาจาก 2,500 ลดเหลือ 1,700 ผมจะมียางแบบนี้ให้2ชุด มียางให้2ชุดมีลูก9มิลให้นะครับเป็นตัวใหญ่ๆที่ผมยิงเมื่อกี้เป็นลูก10มิลนั่นแหละนะฮะ มีให้100นัด โปรเหลือ 1,700 นะครับส่วนตัวช่วงชัก80ที่แรงกว่าเนี่ยก็เป็น 1,900 ต่างกัน200ต่างกันเรื่องยางพี่เรื่องยางเรื่องผ้าตัวหนังรองมันหนังรองแพงมากพี่ตัวนึงก็100 กว่าบาทนะครับ โอเคดูซ้ำหน่อยนะฮะ ช่วงชัก A B C ตัวนี้มันต้องเป็น D สิเนาะผมจดผิด <laughs> โอเคตัว C มันมีไม้สักกับตัวไม้ประดู่คุณพี่เลือกเอาแล้วกันนะฮะมีตัวไม้สักอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีไม้ประดู่ตัวนี้ผมเอาตัวเลขเอาตามนี้แหละนะครับโปรเหลือ 1,700 วันนี้ผมถ่ายทำน่าจะเป็นวันที่12นะครับแล้วก็ตัวแรงๆหน่อยก็คือตัว D กับตัว E แล้วกันง่ายๆนะครับมีกำคอล่องนิ้วแล้วก็มี มือสอดนะครับเป็นแบบนี้ช่วงชัก80ก็จะหนักหน่วงกว่ามียางให้2ชุดครับ จัดส่งได้เลยไม่ต้องรอนะฮะอันนี้เป็นลูกกระสุนแล้วก็มีเรื่องตัวยางอันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อครับ มาเอาแบบบ้านๆนี่แหละ0เห็นมองเห็นไหม0650979599นี้เป็นเบอร์โทรของผมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างให้นะครับ มันข้อดีก็คือคุณพี่สั่งปุ๊บนะครับ ผมส่งได้เลยส่งวันต่อวันนะครับ ไม่ต้องรอผลิตนะฮะพี่ไม่ต้องรอคิวไม่ต้องรอ pre-order อะไรต่างๆนะครับ ที่นี่สั่งปุ๊บส่งเลยครับ อย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ยฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่นะแล้วก็อยากให้ test ยังไงก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดผมทำได้ผมก็จะทำอยากรู้ความแรงอะไรต่างแล้วก็เดี๋ยวตัวเช็คความแรงผมก็มีนะครับ แต่ยังไม่ได้ test <laughs> ให้ดู แต่วันนี้เช็คตัวแตงโมไปดูก่อนนะครับ อันนี้เบอร์โทรนะฮะ 0650979599 นะครับ ทักไลน์มาเลยง่ายสุดนะครับพี่แล้วหรือว่าจะเบอร์โทรก็คือเบอร์นี้นะครับโปรแล้วเด้อนะครับ2,500ตัวนี้โปรเหลือ1,700เองนะครับ แล้วก็ test ให้ดูด้วยนะครับ อย่างเงี้ย อันนี้จะเป็น เดี๋ยวมีตัวเช็คความแรงด้วยนะครับ ยังไม่ได้เช็คเลย สั่งเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ได้ test นะครับไอตัวเช็คความแรงความเร็วอะไรต่างๆนะครับ แต่วันนี้ก็โอเคแล้วล่ะได้ระดับหนึ่งนะครับพี่อย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็ประกอบต่อไปอีกแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ สั่งปุ๊บส่งเลยครับ ส่งวันต่อวันนะครับ โอเค ขอบพระคุณครับ ผมลำลาแล้วฮะเบอร์โทรเบอร์นี้แล้วกัน ร้อนมากพี่ ขอบพระคุณครับนะฮะ